ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ
เพราะ อันนี้กล่องไฟ
กล่องไฟอ๋อ
ไม่ใช่กล่องพัดลม
วันนี้นะครับก็ จะมาแกะกล่องพัสดุกันนะครับจากคุณโคคานะครับ แล้วก็ท่านหลวงปู่นะครับวัดป่าชัยมงคลโคกค่ายนะครับ เป๊ปซี่สวัสดีครับหน่อยเร็วครับก่อนสวยๆครับก่อนสวยเสียงดังตามหัวลงเสียงดัง อ่อนก่อนอ่อนก่อนบุตรสูงอ่อนก่อนลูก อ่อนก่อนแป๊บสีอ่อนก่อนเร็ว อ่อน อ่อนดีๆลูก โอเคกินเลยลูก แล้วก็มีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่แม่แม่ FC อยากเห็นนะครับคือ จากคุณแม่นุ่นนะครับบ้านโดนเลงใต้นะครับ อยากเห็นคอนเทนต์หนึ่งคือหอมแก้มพี่เป๊ปซี่นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะโชว์คอนเทนต์หนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว หอมธรรมดาก็เชยไปนะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อรูปหล่อนะครับหนุ่มน้อยของเรา นั่งหอมนะครับเพราะว่าสูงครับหอมไม่ถึงนะครับแก้ม น้องนะครับเดี๋ยวคอนเทนต์หอมแก้มก่อนครับสักคอนเทนต์หนึ่งเอาเป๊ปซี่นั่งลง รวมเจ็บ
ไม่มีมีด
นั่งลงเจ็บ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 นั่งลง นั่งดีๆ นั่งดีเฮาสูงเฮา เฮาเอาน้องรักมาถือกล้องครับเดี๋ยวพ่อจะไปหอมแก้มคอนเทนต์จากคุณแม่ นะครับคุณแม่นุ่นนะครับขอมานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจัดไปนะครับ น้องรัก
แม่ไม่มีมีด
นี่ไงคะนี่
ให้น้องรักหอมเลยให้คุณพ่อหอม
คุณพ่อหอม
อ๋อเหรอได้นี่นะครับแก้มอยู่นี่ตุยนี่แก้มตุย น้องนานาหอมด้วยน้องนานาหอมด้วยเหยียบขาขึ้นน้องหอมเลยหอมหอมเลยน้องนานาหอมด้วยหอมมากเหยียบขาขึ้นหอมเลย
หอมไม่ถึง
หอมเลย หอมไป หอมให้ถึงละเหยียบขึ้นหอมหอม หอมเลยค่ะ
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปแกะกล่องพัสดุกันแล้วครับ ไปอ่ะลุกขึ้นละ ลุก
ลองตก
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพัสดุกันนะครับ จากคุณโคคานะครับ
เราจะมาลุ้นกันนะว่ามีอะไรบ้าง
น้องนามาดูลูกหนูอยากเห็นอะไร โต๊ะหักขาหัก
ให้คุณพ่อแกะหรือให้น้องนาแกะ
คุณพ่อแกะเลย
ให้คุณพ่อแกะ
น้องนานาออกลูก
มีรองเท้านะครับรองเท้าคนละคู่นะครับของน้องนารินน้องของน้องนานานะครับโอ้
ของน้องเละ
ของน้องนารักกับน้องนาริน แล้วก็มีกล่องอุปกรณ์ช่างนะครับ
มี
ท่านบอกว่ามีของมาเซอร์ไพรส์จากแดนไกลด้วยใช่ไหมคุณแม่
อะไรเนาะ
ฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนี่นะครับเป็นอุปกรณ์ ช่างนะครับ
อะไร
ไว้ยิงน็อตนะครับโอเคครับ
มาต่อที่กล่องนี้นะคะ
ดูหมดยังน้องอะไร
มีได้สายสิญจน์เหมือนน้ององุ่นด้วยไว้ผูกข้อมือ
มีสายสิญจน์
ใช่
โอเคนะครับ
สบู่
เดี๋ยวเรามาแกะอีกกล่องนะครับคุณแม่ครับมีอะไรบ้างมีหลอดไฟ
สบู่ สบู่ สบู่
สายไฟนะครับยาแก้ไอแล้วก็อีกเยอะเลยครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องใหญ่กันนะครับ
ของใช้นะคะ
กล่องใหญ่คือว่าพัดลม
คุณแม่แกะแล้ว
นู่นทางนู้นไม่
ก็เราจะได้2กล่องนะครับเราส่งไปคนละกล่องกันแล้วนะครับ
จะอ้วนคนพิเศษไหมพ่อ
เดี๋ยวจะอ้วนคนพิเศษ
ใช่
อ๋อแล้วคุณแม่ เดี๋ยวติดเงียบกันเปิดมาก่อน
ไม่มีกล่องนึง
น้องนามาอยู่ทางนี้โอ้
อะไรครับ
อะไรนี่
คุณแม่แกะผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม้ก็คืออยู่ข้าง
แกะผิดข้างหรือเปล่า
ไม้
มีกล่องอยู่ข้างในนะ
คนใส่ ผิด
มีรองเท้านะครับ
ไม่ใช่แกะผิดข้าง ผิดข้าง
มีรองเท้า
คืออยู่ทางนี้ไม่ผิดหรอก
เป็นกล่อง
รองเท้านะครับ
อะไรก็
เป็นกล่องซ้อนกล่องอยู่ข้างใน
ลงเท้าหมดเลย
น้องนานาถอยก่อน
นะคะ
น้องนาออกขาไม่มีขนมค่ะ
ครับ
อ๋อนี่เป็นไฟ
อ๋อ ไฟนะครับ ไฟส่องสว่างยามค่ำคืนนะครับ ดีเลยนะครับ2หลอดนะครับ
ให้เท้าอ้วน
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดให้เตาอ้วนนะครับ
อันนี้น้องน้ำโชค
โอ้ให้น้องน้ำโชค1กล่อง อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องน้ำโชค1กล่องนะครับ แล้วก็ เตาอ้วนของเรา1กล่องนะครับ
ใส่นี่แหละ
โอเคนะครับ อันนี้คือของจากคุณ
โอเค
โอคานะครับแล้วก็ท่านหลวงปู่ท่านก็คอยช่วยเหลือครอบครัวของเรามาโดยตลอดนะครับตั้งแต่มา จนถึงปัจจุบันเนาะคุณลุงเนาะ
ใช่
โอเควันนี้ก็มีคอนเทนต์ จากคุณแม่ด้วยนะครับ อยากดูหอมแก้มนะครับก็โชว์ไปแล้วนะครับมีทั้งน้องน่ารักแล้วก็คุณพ่อหอมนะครับ โอ้น้าแซมมาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราฝากไปกับน้าแซมเลยนะครับ
ฝาก
น้าแซมมาเยี่ยมพี่เป๊ปซี่พอดีเลยนะครับ น้าแซมเอาอะไรมาให้เนาะ
มาซื้อทราย
ฮะ นู่นครับเพิ่งถอยรถมาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราฝากของให้กับน้าแซมเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกชายกินหญ้ากันนะครับแม่ซีครับ
อ่ะยกไป
แป๊บสิโยกหัว ตุบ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 ดูที่ท้องขานะครับดูขายุบยกยกยกเนื้อนะครับเนื้อนะครับที่เต้นนะครับยกดีๆยก ยกก่อนยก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 โอ้โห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  มีเนื้อเต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้
ของไทย
น้าแซมนะครับ อ่ะน้าแซมก็แวะมาหาวันนี้น้าแซมแวะมา
สวัสดีครับ
ครับผม
เอาข้าวให้
ก็พอดีเลยครับน้าแซมเอาข้าวสารมาฝากนะครับ
และได้ปล่อย ครับไม่
แต่รอเอง
ไอ้ห้อง
ต้องไง ยกล้อจูมือกล่อง เราก็จะมอบให้น้าแซมเลยครับหนึ่งกล่องนะครับพอดีน้าแซม เอาข้าวสารมาฝากบ้านเราพอดีนะครับ
มาครับครับ
ครับ นี่ครับ
คุยกับพี่
ฮะ คุณโคคาครับ
โอ้ยเมื่อเช้าไปขายข้าวให้แล้วครับนี่ก็ไปเอากระสานมาได้อีกแล้ว
อ๋อเมื่อเช้านาแซมก็แกะแล้วนะครับ โอเคครับ นี่นาแซมก็ไปเอาข้าวสารมาให้มาไว้หุงกินนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์หน้านะครับเราจะพาไปดูสวนหญ้าจากโครงการนะครับเราจับฉลากได้นะครับดวงดีครับพี่เป๊ปซี่ จับฉลากได้สวนเก่านะครับ ไม่ต้องปลูกนะครับ
ว่าไงที่ยายเมื่อกี้ลูกของปอน
คือเราจับฉลากได้แล้วนะครับจับฉลากแบ่งที่ปลูกหญ้านะครับ
ยาย
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้แม่แม่ FC รับชมด้วยนะครับเพราะว่าแม่แม่ FC บางท่านก็อยากจะเห็นสวนหญ้าของพี่เป๊ปซี่นะครับว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ว่าพอกินไหมลูกชายแม่อย่างนี้นะครับ แม่แม่ก็หวงนะครับ ก็เลยอยากให้คุณพ่อถ่ายให้ชมหน่อยครับว่ามีสวนหญ้าตรงไหนส่วนของโครงการนั้นเราเพิ่งจับฉลากได้นะครับ เป็นที่เก่าของคุณตาเหมานะครับท่านก็เพิ่งปลูกไป เราก็เลยยังไม่กล้าตัดกินครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ชมนะครับเพราะว่าเราจะให้ ท่านตัดกินก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปตัดกินตามหลังนะครับ เพราะว่าท่านเพิ่งปลูกนะครับก็เป๊ปซี่ของเราดวงดีนะครับ ไม่ต้อง อะไรนะคุณแม่
ไม่ต้องบุกเบิก
ไม่ต้องบุกเบิกนะครับเหมือนอย่าง
ต้องลงทุน
เชือกอื่นๆนะครับ <laughs> เชือกอื่นๆเขาก็จะบุกเบิกใหม่นะครับ แต่ของพี่เป๊ปซี่ไม่ต้องบุกเบิกครับคือ
พี่ดวงดีแล้ว
ดวงดีครับ เลย
กลับมาบ้านในดวงดี
เพิ่งจับฉลากได้นะครับวันนั้นเมื่อ
เจ้าของเก่าเขาเพิ่งปลูก
ของเก่าเพิ่งปลูกอ๋อคุณแม่ก็พูดขัดๆอยู่เนาะ
เจ้าของเก่าเขาเพิ่งปลูกแต่นี้เราให้เจ้าของเก่าเขากินตอนแรกซะก่อน
อ๋อ ให้เจ้าของเก่ากินตอนแรกก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาต่อสองอย่างนี้นะครับแม่แม่
เราค่อยกินตอนสอง
FC ครับ เพราะว่ามีแม่แม่ FC เป็นห่วงลูกชายนะครับกลัวหญ้าจะไม่พอนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าลูกชายมีสวนหญ้าตรงไหนบ้างนะครับ
ซื้อได้
เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ก็ ว่ามีสวน ใหญ่ไหมของโครงการก็คนละเท่าไหร่นะแม่
4 ไร่
คนละ4 ไร่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้แม่ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีคอนเทนต์จากคุณแม่นุ่นนะครับ คุณแม่นุ่นจากดนเลงใต้นะครับก็อยากจะให้หอมแก้มลูกชายก็จัดให้แล้วนะครับน้าแซมยิ้มอะไรครับน้าแซมครับ ก็ โชว์คอนเทนต์ให้ คุณแม่นุ่นแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องสวนหญ้านะครับมี FC อยากรู้ว่าลูกชายมีหญ้าพอกินไหมเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้แม่ๆ FC ชมนะครับ ว่าสวนหญ้าของเรากินได้หรือยังนะครับ แต่ช่วงนี้ยังกินไม่ได้นะครับ คือ เพิ่งจับฉลากได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ ก็รักคิดถึงห่วงใยนะมานะแซมเข้าไปกอดหน่อยนะแซม
ได้อยู่ครับ
เบนเนี่ยเตเบนวะเบน นะแซมครับก็
ไม่ได้มาหลายวันครับ
กอดหน่อยครับนะแซมครับกอดพี่เป๊ปซี่หน่อยครับ เป๊ปซี่เมื่อโดนกอดแล้วเป็นยังไงครับเป๊ปซี่ครับเมื่อโดนกอดแล้ว เป๊ปซี่เป็นยังไงครับ โอ้พอโดนกอดก็อย่างนี้นะครับอ๋อ เวลาโดนกอดก็อย่างนี้นะครับลูกชาย FC นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับรักคิดถึงห่วงใยครับผม
เรื่อย เรื่อย เรื่อย